แจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ซื้อแท็บเล็ตผ่านดิจิทัลวอลเล็ตได้ด้วยหรือไม่ ล่าสุดกระทรวงการคลังเฉลยแล้ว ความคืบหน้าการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต หลังจากที่กระทรวงการคลังออกมายืนยันชัดเจนว่า โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ไม่ได้เป็นสินค้าที่ไม่ได้จัดอยู่ในหมวด หรือสินค้าห้ามใช้สิทธิ์ จึงเท่ากับว่าเงินดิจิทัล 10,000 บาท สามารถซื้อสมาร์ทโฟน โทรศัพท์มือถือได้ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุว่า ยังคงเป็นไปตามกรอบเดิมไม่เปลี่ยนแปลงคือเปิดลงทะเบียนเงินดิจิทัล 10,000 บาท ให้ประชาชนและร้านค้าเข้าร่วมโครงการภายในไตรมาสที่ 3 ปี 2567 และแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ให้กับผู้มีสิทธิ์ในไตรมาสที่ 4 ปีเดียวกันนี้สำหรับคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ประชาชนที่มีอยู่ในทะเบียนบ้าน มีสัญชาติไทย อายุเกิน 16 ปี ณ เดือนที่มีการลงทะเบียน ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมิน เกิน 840,000 บาทต่อปี มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์ และสถาบันการเงินเฉพาะกิจ รวมกันไม่เกิน 500,000 บาท และเงื่อนไขการใช้จ่ายเงินนะคะ กลุ่มแรก ระหว่างประชาชนกับร้านค้า ใช้จ่ายเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ โดยกำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดเท่านั้น กลุ่มที่ 2 ระหว่างร้านค้ากับร้านค้าไม่กำหนดเงื่อนไขการใช้จ่าย เชิงพื้นที่ระหว่างร้านค้ากับร้านค้าในระดับอำเภอ และขนาดของร้านค้า การใช้จ่ายเงินสามารถจ่ายได้หลายรอบ รอบที่1นะคะจะเป็นการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็กเท่านั้น ตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ในระยะเวลา 6 เดือนเบื้องต้นกำหนดให้เป็นร้านค้าในกลุ่มร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กลงมา รอบที่ 2 ขึ้นไป จะเป็นการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้า โดยไม่จำกัดขนาดร้านค้าและพื้นที่โดยจะยังเบิกเงินไม่ได้นะคะ เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนในระบบ ส่วนประเภทสินค้าที่ไม่เข้าร่วมโครงการมีดังนี้ สินค้าอบายมุข น้ำมัน บริการ สินค้าออนไลน์ สินค้าที่กระทรวงพาณิชย์จะกำหนดเพิ่มเติม และสำหรับคุณสมบัติร้านค้าที่เข้าร่วมเงินดิจิทัล 10,000 บาทสำหรับคุณสมบัติร้านค้าที่สามารถถอนเงินสดจากโครงการ ต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีดังนี้ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เฉพาะผู้มีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 แห่งประมวลรัษฎากร หรือภาษีเงินได้นิติบุคคล ร้านค้าไม่สามารถถอนเงินสดได้ทันที หลังประชาชนใช้จ่าย แต่ร้านค้าจะสามารถถอนเงินสดได้ เมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่รอบที่ 2 เป็นต้นไป